ครับผมนายสรัญ วีรพัฒน์ หัวหน้าทีมนครสงขลาก้าวหน้า หรือที่ชื่อเล่นๆที่ชาวบ้านเรียกติดปากก็คือรองหมูครับ
พูดเลยครับ
แนวทางการหาเสียงที่เป็นจุดยืนของทีมนครสงขลาก้าวหน้ามีอะไรบ้างที่เป็นหลักๆครับ
มันมันมันแต่ละอย่างแต่ละเขตนะครับ เหมือนชุมชนก็ เนี่ยเราก็เดินหาเดินพบปะเดินเคาะประตูบ้าน ไปหา ชาวบ้านทุกคน ทุกหลังเพื่อพบพบปะพูดคุยอะไรอย่างเงี้ยเอาไปแจกแผ่นโปสเตอร์นโยบายเป็นหลักนะครับ ชาวบ้านคนชั้นกลางเขาไม่สนใจอะไรครับ ฟังปราศรัยเขาก็ไม่ไป
ครับ
เราไปเดินแห่หาเสียงเขาก็ไม่สนใจเขาสนใจนโยบายอย่างเดียวครับ
นโยบายหลักๆที่ที่บอกประชาชนท่านให้กล่าวสักนิดนะครับ
เราเรามีหลายอย่างนะนโยบายที่เราทำออกมา สามสิบสามอย่างครับ หลักๆก็ พวก สนับสนุนอุดหนุนกิจกรรมอสมชุมชนละหนึ่งแสนบาทนะครับ หอนาฬิกาก็ต้องเปลี่ยนใหม่ ให้มันบอกเวลาได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงปัจจุบันนี้มัน มันมันยังบอกไม่ครบยี่สิบสี่ชั่วโมงครับ สงสัยว่าคนนอนมันก็นอนด้วยของเก่า พวกต่อยอดไอ้ตลาดโต้รุ่ง ซิงโกล่าไนท์มาร์เก็ตอะไรเนี่ยครับที่เราจะทำนโยบาย บ้านสวยเมืองสะอาด ก็ต้องทำ ซี ซี ที วี ก็ต้องทำ ศูนย์ส่งเสริมวิทยาฐานะบุคลากรครู ในในในเทศบาลนะครับ แม้กระทั่งลิงแม้กระทั่งสุนัขจรจัด
เออ
ก็ต้องทำครับ
อืม มีได้เหรอ
ของนครสงขลาที่ท่านที่ให้ประชาชนยอมรับนี้ก็คือตามที่กล่าวมานะครับ
ครับใช่ครับ
ครับผม การวางทีมผู้บริหารของ ของท่านครับผม
แต่ละท่านท่านรู้ยังมีใครบ้าง
ครับผมไม่อันนี้เรา
ก็ต้องบอกว่ามีผอ.นิคมจันคุ้มผอ.นิคมจันคุ้ม
โอ้ ครับ
อดีตผอ.สำนัก การศึกษา นครตรัง อดีตผอ.โรงเรียนเทศบาลห้า เป็นผู้ก่อตั้งโรงเรียนเทศบาลห้า รองนายกด้านการศึกษา แล้วก็จะท่านอำพล ธรรมปาโล อดีตแรงงานจังหวัดสงขลา มาเป็นมาดูแลเรื่องสาธารณสุข แล้วก็มีนักธุรกิจด้วย นะมีข้าราชการมีนักธุรกิจมีนักการเมืองอยู่ด้วย เหมือน ลองยกด้านการท่องเที่ยว ด้านสำนักการคลังก็วางตัวคุณสุภารัตน์บุญสมซึ่งเป็นนักธุรกิจสงขลา การศึกษาจบมาจากต่างประเทศวิศวะ สหรัฐอเมริกานะครับ ท่านก็เป็นอดีต เลขานายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลา มาดูแลด้านการ สำนักการช่าง นะครับสี่ด้านครบหมด แล้วมีที่ปรึกษาแบบท่านสมนึกมีแสง นะครับท่านสมนึกก็ อดีตผอผอการประถมศึกษาทั้งจังหวัดนะพูดง่ายๆหัวหน้าครูทั้งจังหวัด เข้ามาช่วยเป็นดูแล ดูแลน้องๆดูแลทีม คือทีมของผมเนี่ยก่อตั้งขึ้นมาแบบ ใช้คนสามวัยฮะ วัยประสบการณ์ก็แบบท่านสมนึกมีแสง วัยทำงานก็แบบ แล้วก็วัยคนรุ่นใหม่ด้วย ก็ได้ผอสมนึกก็คอยดูแลน้องๆว่าทำไอ้นี้ได้นะไอ้นี้ผิดนะ คอยเตือนน้องๆอะไรอย่างนี้ครับ ที่ปรึกษาก็มีสี่ท่านท่านจิตทวิตาก็อดีต ประธานสภา เทศบาลนครสงขลา คุณอนุภาพบุญช่วย อดีตประธาน แล้วก็ท่านบุญเหิมสุวรรณขำ ก็เป็น อดีต นายกสมาคมผู้ปกครองครู โรงเรียนวรนรีเฉลิม โรงเรียนอนุบาลสงขลา ก็มีคนก็เลขาคุณเกรียงไกรคมขำ อดีตก็เป็น เยาวชน และเด็กจังหวัดสงขลาจบปริญญาโทนิด้าครับ ทั้งหมดสิบท่านผู้บริหารนะครับ
ท่านครับ ทางสทเขตนะครับ ท่านจัดสรรหามาอย่างไรครับในการคัดตัวที่มามาลงรวมทีมกันนี้ครับ เสนอตัวเข้ามาเอง
จากการเบื้องต้นเราก็ดูว่าเออ เป็นญาติมีญาติเยอะไหมเป็นลูกใครมีพรรคพวกใครเพื่อนเยอะไหมเบื้องต้นก็ดูจากนี้ครับ
ขอคำถามนะครับถ้าหากท่านได้เป็นนายก เทศบาลนครสงขลาในครั้งนี้ ท่านมีวิสัยทัศน์เป็นอย่างไรที่ครับ นครสงขลา
ก็ดูจากนโยบายนะครับ ที่จะสร้างความเจริญให้สงขลาในส่วนวิสัยทัศน์ของของเราของทีมนะครับทีมนครสงขลาก้าวหน้าก็ มหานคร สร้างสรรค์สวรรค์แห่งการเรียนรู้ เมืองน่าอยู่อย่างยั่งยืนครับ
ครับ
ท่านพร้อมเลยใช่ไหมครับ ถ้าว่าได้รับ ลงครับลงมือทำเลยใช่ไหมครับ
จากการเดินพบปะชาวบ้านณวันนี้พร้อมเกินร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
ครับ
นี่ครับขอบคุณมากครับ
ครับครับขอบคุณครับ
ครับครับ